สบายดีพี่น้องกินข้าวปลาขอปลาดุกผุดเด้อยินบ่ลุง
อืม อืม อืมหนึ่งกว้าง
ห้วยยันว่าจะได้เลยขั้นประเภทปลาน่ะเออ เอามาโลด เออ
กราบสวัสดีพี่น้องกินข้าวน้ำกันเด้อ
มันกระสมจิหมาพันจะเขาเอาอันนี้อะไร
มาเด้อลูกสาวมันก็บ่มีผู้เอาแล้วมันจังเด่งๆมาหามึง
อาจารย์น่ะผีแล้วเอาแล้วอยู่หั่นนะ
อืมอืมอืมมาเด้อมาเด้อลูกสาวลูกเคยกินข้าวแม่เด้อ
มาอ่า
กับปุ่นกบ
โอ้ยไปบ่ได้หายโลกเอา
แซ่บอยู่ป่นกบนะ
อืม
อืม
แซ่บอยู่
กูก็หึนได้ไง
พ่อใหญ่เคียมไปใช้เกาะ
หึนได้หึนได้เนี่ย
จ้าแล้วปะตะบักแม่มันมาเลย
ไอ้แม็ก
อืม
แม็กไม่ใช่
เออบอกไปแล้ว กับบักพูด
เดี๋ยวว่าออกไปนะยายอันนี้
เบิ่งหน่อยเห็นว่าสิมา
แต่ก็ตกใจเบิด
เว้าลงเด้อพี่น้องเว้าผิดเว้าผิดเว้าพลาดไปเลย
เป็นหยังบ่พี่หยังเอาอะไรว่ามันจบ
มาดูทุกน้ามันเนาะบ่ชมเลย
ใช้ไหมใช้ป้อนดู
โอ้โทษอีแม่
หืม
ลิงตาหอมเต็มอยู่
อืม
เปิดไปอีก
มันหน่อย
บักเบี้ยก็บักอันนั้น
อืมเขาอยากได้หยังก่อน
มึงบอกกินแต่ข้าวดิฮะ
มึงไม่ยังบอก มึงยังบอกไปบอกปากนะแม่เฒ่า
ไปเหรอ
ปลาก็ได้ลงพอไก่ลงพอไก่คือมันผ่า
เป็นหยังแล้วไปไหนกินน้ำไหนยาย
หมูแขนฟ้าแขนนางเพิ่นแขนไก่
ไผ
นี่เด้
แค่ไก่ยัง
เอ้าบ่เห็นบ่ผ่าไก่แล้วนะ
เป็นบ้า
มันแค่ปากไก่
ไม่ใช่ตัวปิ้งซุกนะ
เบิดละ
โธ่บักหามกินแล้วมึงสแตกตายกูขอทานจีใหม่
โอ้ยจีเอ้ยกินดีดอกเอาไปเบิดเลยแหละ
ยังมาอีกยังมา
แน่เบิดแล้ว
เบิดแล้วเด้
เงินแต่กระยาเด้ออย่ามายุ่งกับของกูเด้อ
คือคือนึกเอามาให้
มันดิบลูกมันดิบ
กินเนี่ยน่ะ
ยังแต่ตำแหน่งแต่คาอย่างเงี้ย
เอาไปเลยนะพักกระสิทธิ์เนี่ยนะกูมา
ไปอีกแล้ว
ไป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 กินข้าวกินแจ่บเลยไปไปเอาให้เอาไป
ฮัลโหล
กระปูน่ะ
มาแข่งหน้าได้เลยบ่มี มันบ่มีเลยมาแข้งหัวโหลนนะตะว่าแม่ มันเป็นอยู่มาแข้งหัวโหลนในต้นฮะน่ะ
อืมแม่ปิดมาแล้วเนี่ย
โอ้ย
จักแล้วต้นน่ะแม่บ่ได้เบิ่งมันบ่อยากเป็น
เออแฮนบักฮัมโดมาเอามีอยู่อยู่ต้นต้นแจ้หัวพี่
อืม อืม
ดียังเว่าอยู่
เออเออได้ได้สนะฮะเป็นว่า
เอาพี่เอาเอาพี่วะ
ไปร้ายมันบ่มี
เอาพี่
อ่ะแม่น้องปิงมาแล้วแม่น้องปิงมาแล้ว
นี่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 หมอแปดคาเลยนี่อันนี้เป็นยุ่นแปดคากูถิ่ม
เอาไปเลย เอาไปมาซื้อเนี่ย
แล้วคาราบาวกับซองโอ้ย
เกิดเหตุแล้วกูบะนี่ร้านอย่าง
เอาพวกพวกไปเอานะแม่พวกแม่ไหม
น้ำบ่าวเนี่ยกินของหลานกูว่ามึง
อืมอืม
นี่นี่นี่เอานี่เอา
เพิ่ง
นี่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 
ยาเหตุเกิดระบาดเลยน่ะ
อืมอืม
มันหาเรื่องแล้ว
นี่แหละแทบนี่
อืม
เอามัน
บีหายจะไปเห็ดของมันเด้อ
อยู่ในใต้ดินผู้ได้นี่
อ่ะ
มันบอกมันจุน่ะ
ใจ เบิ่งให้มันเนี่ย
มันทุกสั่งเลย
ซุกกิโลด
เบิ่งสิเช็คให้สุกหรือบ่สุก
มึงเจ้าแล้ว
กำลังว่าวอยู่เลยอวยมาเบิดเลย
ลำบากกันลำบากกิโล
มาส่งสองงานกระพริบตาเดียวสั่ง
เป็นจังสันนะกินลำบากกำลังกบเนี่ย
แล้วพอเท่าเรื่องนี้เราอยู่ว่ามันมาตามมาของกินอันนั้นก็ใช้เงิมเนาะก็จะเขาได้
อยากกินเป็นป้าบ่
อืม
เออ กินช้าเลย
ออกกี่ไปไปลูกไปอ่ะกินเอาออกไปลูกไปอ่ะมันดิบไปกินเหรอไปลุกลุกไปเลยลุกลุกลุก
แม่งมัน
เขาเห็นไปจากนัวไปแล้วเนาะ
อืม
นัวกว่านี้ยังแซ่บ
เออโอ้ยโอ้ยมันจะเฮ็ดอะไรก็เฮ็ดป่ะ
อ่า
อย่าเฮ็ดมันดิเอาไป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 
ถ้าไปหาเบิ่งเอาเลยทั้งกกกระทันนำ
อยู่แจ้หัวพุ่นละฮัมบักแดนมามาหรือไป
น่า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 ไม่ไม่ไม่
มึงเหยียบตัวดอกไม้เด้อ
ทั้งกกกระทันดอกเห็นหยังก็เอาโลดมาแข้งมาเครื่อง
เจ้าหน้าที่นะฮัมเบิ่งเลยนะ
กินข้าวเลย
หก
ยังมันมันหก
นั่งอยู่บ่ห้ามปดนั่งปนน่ะ
หืมแต่ขี้ยะอยู่แหละ
เนาะ
ย่างเลยเนาะ
เดี๋ยวไปคุดอยู่น้องอยู่สา
หึ
กบลังอยู่เป็นน้ำ
ไป
ลังกบวะ
อืม
เออ
อยู่น้องอยู่สาอยู่นะลังจะเป็นน้ำ
โอ
ก็ยีกระถาง
้ มันใหญ่บ่
เออ
มันอ้วนมันอ้วน
ขาดเลยแบบ
อืมเขาเขาอีม่อนเขาก็บ่อยากเนาะงามมันบ่ได้บ่
งามเคี้ยวสง่า
มันยังมันสิบ่ได้มันบ่ได้
อืม
เดี๋ยวเริ่ม
หามาพักบัวมา
ยังแรงเชี่ยวๆอยู่บ่
มึงบ่ว่า
กอไก่กอไก่ชัดติลูกกอไก่น่ะติ
กะ
กอไก่
กูไก่
ขอไข่
กูไข่
ขอควาย
โอ้ยงัวทอดอทอเสือโซซ่านอนหนูตัวเด็กตัวดาดาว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 นอนหนูปูแม่ปูบาฮอฮฟอฟอฮอฟูฮอไปโมเมลโยดาซาซาลีปูแวปูหาโอโอฮอห้า
เย้อ่ะก็เอ้ยกอไก่ดูป่ะนี่
กูไก่กูไอสีเขียวหกคน
ขอขวดของเรา
หกไออานะ
ขอคน
หกคน
ขึงขัง ขอระฆัง
ตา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 นอนโนตาตาซาดีซาซาซาโซซาซาซายีซาซาซาตุตุตามาฮานกอกาอากาโกกากาโกโนเนโดเดโดดาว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 นอนโนม
อืมนอหนูพี่
นอนโน
อันนี้ทอทง
ดาวดง
นอหนู
นอนโนมามาไม่ปอปาปอปาฮะปูปามามาละ ไม่มา
พอพัน
เพราะว่า
พอสะเพา
อ้าวมามา
คึกคัก
ก็ก็
ยอยักษ์
อยู่ละ
เขี้ยวใหญ่
ไง
รอเรือพายไป
ไงบายบาย
รอลิงไต่ราว
อะไรเหี่ยว
วอแหวน
ว่าแหม
ชอสลา
ตะกา
ชอฤาษี
ชาชีชี
ชอเสือ
ชาเสีย
หอหีบ
ฮอหิม
พอสำเภา
กาเมา
แม่นบ่วะ
โอ
ฮะ
อา
แม่นบ่เออ
ฮาฟ
เยู้ เอ
A B C
ดี นี่ดีนี่ดี
D
ดีนี่ดี เออเอาใหม่เอ
A
เออนี่อะ
R
อา
R
อี
E
อี
E
อึ
U
อือ
U
อุ
U
อู
U
อ
O
โอประมาณเอ
E
เอ
E
แอะ
E
เอ
E
โอ
O
โอ
O
อ
R
อ
R
เออ
R
เออ
R
เอีย
Ya
เอีย
Ya
เอื้อ
U
เอือ
U
อัว
Wa
อัว
Yay!
เอ
A
บี
B
ซี
C
ดี
T
อี
E
F
F
G
G
H
H
I
I
J
J
K
K
L
L
M
W
M P W อยู่พี่ตัวนี้ M
W
M
M
N
M
O
O
R
R
ฮะ O P P ลูกตัวนี้พี่ไม่อ่านผิดแล้วเหมือนบ่วะแม่ก็แหงก็เก่งภาษาอยู่ อ่านมันอ่านได้เบิดแหละพี่น้องเอ้ยอยู่ในนี่นะแต่ว่าปานอ่านบานมันยังอ่านบานมันบ่อยากอ่านบานมันอยากอ่านเองนะบ่บ่ต้องให้บอกนี่ท่องได้เบิดนี่
T T T
อันมันเป็นสระเด้อพี่น้องนี่นะ
A
สระอะสระอานี่
B
อันนี้ไม่เอกไม่โทไม่จักรวาลไม่อีหยังอันลืมเลยตัวหยอ ตัวหยอ ตัวงอ ตัวนอ ตัวหมอ ตัวหลอ ตัวหวอ นี่พี่น้อง ไอไอ เอาอัม
I
นี่เด้นี่สระทางชุมเฮาพี่น้องกอไก่นี่ขอไข่ขอควายงองัวจอจอกซอเสือนี่ชอช้างงอยุงตัวเด็ก มันก็สิต่างกันอยู่พี่น้องอันนี้นะอันนะเป็นตัวลาวของชุมเฮาอันนี้เป็นตัวไทยของพี่น้องทางฝั่งไทยกอไก่ขอไข่นี่อันนี้ก็นี่กอไก่ขอไข่นะของเฮาเพิ่นมาจบอยู่ มาจบอยู่เฮาเฮือน